นี้นี่คือจอมโจรปล้นขี้คนที่สาม เมื่อคนที่สอง อ๋องและคนที่หนึ่งปล้นไม่รอดแล้วตายไอ้คาห้องน้ำไป ชายคนนี้นี่เลยมาสืบทอดเจตนารมณ์อมที่แรงกล้า ชื่อของเขาคือขี้หมา <laughs> นายขี้หมาคนนี้ ผมจะสืบทอด เจตนารมณ์ของจอมโจรปล้นขี้เอาละ เขาจะเริ่มเข้าไปแล้ว ชายคนนี้เขามีคาถาอาคม อมมาติดตัว เขาเข้าไปปล้นแล้วครับ อ้าวโดนทำร้ายแล้วครับฮีโร่ ชายคนนี้คือผู้ได้รับรับการสืบทอดอดพลังจากสไปเดอร์แมน อันที่เสียใจแล้วตายให้พกวีส้ม ก็สไปเดอร์แมนตายไปแล้วเขาเลยเสียใจมากเลยผันตัวเป็นฮีโร่ ฉายาของเขาไม่ธรรมดา อ่ะนามของเขาคือบักหำเหล็ก ของเขาไม่เหมือนกับสไปเดอร์แมนพลังของเขาเอาคือกระทะอาคมและกระเป๋าวิเศษและปืนคู่ใจของเขา ที่ไว้ข้างๆหำ เอาละเขาจะพร้อมเอาออกรบแล้วเพราะเรื่องนี้ โจรมันกำลังกระทืบคนอยู่ เอาละเริ่มได้แล้วครับอัพฮีโร่ มามาก็ความแค้นอันแรงกล้า
หยุดนะเวลาจับ ปัง
กูตายเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจริง
ดูเหมือนว่าไอ้โจรตัวนี้จะหนังเหนียวมาก ไอ้สัตว์เลย
ปัง ปัง
กูพูดว่าหนังเหนียวแต่แล้วมึงตายไวจังเหรอ
ของเสื่อมไงพี่
มึงเลยชักไอ้เหี้ยมึงตายแล้ว เหมือนว่าไม่ได้โดนของเข้าใครก็ได้ เอ้ยหำเหล็กปลดปล่อยมันดิ
ปัง
มันโดนปลดปล่อยแล้วตัวนี้ นอนตาเหลือกอยู่ครับ
หัวก็ยิ่งมาหลายเกินไป
จบเดี๋ยวครับสำหรับการถ่ายทำ อ้ำหำเหล็ก